สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมอช้างทำนาย ราศีไหน ดาวรุ่งปีหน้า คลิปนี้นะคะ แอดมินจะมาร่วมเปิดคำทำนายของหมอดูชื่อดัง หมอช้าง หรืออาจารย์ทศพรศรีตุลา ซึ่งได้มาทำนายราศีในช่วงครึ่งปีหลังในปี 63 นี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีมังกรกันเลยนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ราศีมังกรเป็นราศีที่เหนื่อยนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง ดาวประจำตัวของมังกรคือดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นคนร้ายนะคะ ไม่ได้บอกว่าดาวเสาร์จะต้องทำงานหนัก แต่เพราะดาวเสาร์มันย้ายออกจากมังกร เลยทำให้พลังของตัวเราลดน้อยลง เลยต้องระวังมากขึ้น อย่างที่สองก็คือ ดาวพฤหัสที่ย้ายตามทำให้ต้องระวังปัญหากับผู้ใหญ่ แต่ว่าหลายคนคงบอกว่าโควิดก็หนักแล้ว ต้องมาเจอแบบที่อาจารย์บอกก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่เลยสิ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ อยากจะบอกว่ามังกรเป็นราศีดาวรุ่งของปีหน้า ดังนั้นช่วงครึ่งปีหลังต่อจากนี้เป็นเรื่องของการเตรียมตัว ถ้าใครที่มีโปรเจกต์หรือการที่เตรียมว่าจะทำอะไรเหมือนนักเรียนที่กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่ เดี๋ยวพอสิ้นปีก็จะเรียนจบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมังกร ศึกษาหาข้อมูล เตรียมตัวเพื่อรอข่าวดีที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่2นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคม ราศีกุมเป็นราศีที่ดวงดีค่ะ ครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรกเยอะ เป็นราศีที่ติดอันดับราศีเรื่องการเงินที่ดีขึ้น ราศีกุมเป็นราศีที่เทกระเป๋าในครึ่งปีแรกไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยว เวลาแห่งการเริ่มต้น ต้องย้ำว่าคนที่เรื่องการเงินดี ไม่ใช่หมายความว่าเงินมันจะวิ่งเข้ามา แต่มันหมายถึงว่าเราเห็นโอกาสในการทำเงิน บางทีเราเห็นโอกาสมานานแล้ว แต่ก็ทำเงินอะไรไม่ได้ แต่พอดวงหรือก็คือโอกาส แต่ต้องบอกว่าดวงคือโอกาสที่ไม่ได้มาฟรีๆ คนที่มีความสำเร็จไม่ได้มาแบบฟรีๆ แต่คือคนที่เอาตัวเองไปหาโอกาสนั้นด้วย ราศีกุมโอกาสมาแล้ว โอกาสค่อนข้างร่ำรวย โอกาสทางการเงินที่ดี และก็มีโอกาสความรักที่ดีเช่นกันค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน เป็นราศีที่ต้องเปลี่ยนงาน ในครึ่งปีหลังต้องบอกว่าราศีมีนเป็นราศีที่ต้องเปลี่ยนงาน ถ้าคุณไม่ได้วางแผนจะเปลี่ยน แนะนำให้เปลี่ยน บางคนบอกเราเลือกไม่ได้นะ เราเป็นผู้ถูกเลือก ก็จะมีคนอยู่2ประเภท คนที่อิสระมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จะมีงานใหม่ๆ บางคนเคยทำอันนี้ ก็จะไปทำอีกอัน ส่วนคนที่เป็นลูกจ้างเขาตามดวงต้องเปลี่ยนนะคะ บางทีบางคนอาจจะไม่ได้ดวงแรงมาก ก็แนะนำให้เราเปลี่ยนด้วยการจัดสภาพแวดล้อมใหม่ คือไม่ต้องไปย้ายงาน ราศีมีนเป็นราศีที่เปลี่ยนบางคน ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน แต่ประเด็นอยู่ที่เปลี่ยนแล้วดีขึ้น ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนที่ดีขึ้น ดังนั้นราศีมีนอย่าไปกังวล ใครที่ใจตุ้มๆต่อมๆว่าจะต้องเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเลย อยากจะให้เตรียมตัวให้พร้อม ใครที่ยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนก็ไปเน้นเปลี่ยนทิศ เปลี่ยนมุมที่ออฟฟิศ หรือในการจัดร้าน หรือใครที่บอกว่าร้านทำมานานแล้ว เราก็ใช้เวลาในครึ่งปีหลังขยับขยายเอาก็ได้ค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ราศีเมษคงต้องขอเตือนในเรื่องของการเงินกันหน่อย ราศีนี้ดวงจะแรงขึ้นช่วงครึ่งปีหลัง จะมีเรื่องให้ต้องเสียเงิน มีความวุ่นวายและต้องระมัดระวัง คนเกิดราศีนี้คุณต้องบริหารจัดการบัญชีรายรับรายจ่าย จะไปสร้างอะไรก็ต้องระมัดระวัง หรือดูกำลังของเราด้วย บางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องหมุนเงินไม่ทัน แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของการเสียเงิน ราศีเมษบางทีเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราเท่าไหร่ด้วยนะคะ บางทีก็ต้องไปเสียเงินให้คนโน้นคนนี้ ก็ต้องระวัง แต่ยังมีข่าวดีก็คือว่าในเชิงของการงาน การเปลี่ยนของดาวในช่วงนี้ ส่งผลไปถึงครึ่งปีหลัง ทำให้การงานของชาวราศีเมษมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ยังไงเรื่องงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดคำทำนายจากหมอดูชื่อดัง หมอช้างทศพรศรีตุลา ซึ่งได้บอกว่าราศีไหนคือดาวรุ่งปีหน้ากันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ